Camry Hybrid ตัวท็อป สวย เนียบ สดถือเงินมา สี่แสนมีผ่อนจ้า หรือจะผ่อนจองเพียงบาทเดียว ดันทุกเงื่อนไข ค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น Toyota Camry Hybrid ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปมาแบบ Full Option มีอะไรกันบ้างไปดูกัน เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคัน และมี Cruise Control หน้าจอสัมผัสมาพร้อม Navigator และ Air Auto สาม โซน ที่ควบคุมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะหนังสวยเนียบตึงเปี้ยทั้งคัน ม่านหนังไฟฟ้า และม่านกันแดด มาพร้อมที่วางแก้ว พร้อมปุ่มควบคุมด้านหลังและช่องเก็บสัมภาระ สเกิร์ตรอบคัน ยางใหม่ทั้งสี่เส้น และพิเศษสุดกับไฟหน้า Daylight เป็นไงคะสำหรับรถคันนี้สนใจจองเลยบาทเดียวได้รถสวยๆไปใช้แน่นอน และยังรับประกันเครื่องหลังการขายสูงสุดถึง หก เดือน ก่อนออกยังมีศูนย์บริการไทยพัฒน์ช่างดำปักธงชัย ดูแลรถให้ด้วยนะ Toyota Camry Hybrid คันนี้มาในราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท อย่าลืมสนใจทักเข้ามาสอบถามกันด้วยนะ